สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูใหม่ในวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง วีรกรรมบรรพบุรุษไทย วันนี้จะไปพบกับวีรกรรมของใคร ไปชมกันเลยค่ะ วีรกรรมบรรพบุรุษไทย ที่คุณครูใหม่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ พระยาพิชัยดาบหัก พระยาพิชัยดาบหัก เดิมชื่อว่าจ้อย เกิดเมื่อพ.ศ. 2284 ที่หมู่บ้านห้วยคา เมืองพิชัย เมื่ออายุ 14 ปี เปลี่ยนชื่อเป็นทองดี มีนิสัยรักการต่อสู้ พระยาพิชัยเป็นผู้มีปัญญาดี ขยันหมั่นฝึกซ้อมจนมีชื่อเสียงในด้านการต่อสู้และการแข่งขันชกมวย พระเจ้าตากสินในสมัยนั้นทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระยาตาก ได้เห็นฝีมือของพระยาพิชัย จึงชวนเข้ารับราชการจนได้เป็นหลวงพิชัยอาสา เมื่อพ.ศ. 2309 พม่าตั้งค่ายล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ ท่านได้เข้าร่วมกับทัพของพระยาตาก ตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกไปได้ และท่านยังได้ช่วยพระยาตากโจมตีเมืองระยองและเมืองจันทบุรี และยังได้ร่วมกอบกู้เอกราชคืนจากพม่าได้สำเร็จในพ.ศ. 2310 เมื่อพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชย์ ได้โปรดเกล้าแต่งตั้งหลวงพิชัยอาสาให้เป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ มีตำแหน่งเป็นนายทหารเอก ราชองครักษ์ ต่อมาได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระยาสีหราชเดโช จนในที่สุดได้รับบรรดาศักดิ์สูงสุดเป็นพระยาพิชัย เจ้าเมืองพิชัย พ.ศ. 2315 พม่ายกทัพขึ้นไปตีเมืองลับแลและเมืองพิชัย พระยาพิชัยเป็นผู้นำออกรบป้องกันเมืองจนพม่าถอยทัพกลับไป และอีก1 ปีต่อมา ทัพพม่าก็เข้าโจมตีเมืองพิชัยอีก พระยาพิชัยได้ต่อสู้กับพม่าจนดาบหักในที่รบ แต่ก็เอาชนะพม่าจนได้ จึงได้นามว่าพระยาพิชัยดาบหัก พ.ศ. 2325 หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกสำเร็จโทษ พระยาพิชัยทรงได้รับการชักชวนให้รับราชการต่อไป แต่พระยาพิชัยมีความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีอย่างสูงต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงไม่ยอมรับราชการ แต่ยอมถูกประหารชีวิตตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เด็กๆจะเห็นได้ว่า พระยาพิชัยดาบหักได้สร้างมรดกอันควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญ ให้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เด็กๆอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูใหม่แล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ